เป็นการมาเยือนเบตงครั้งแรกอย่างเป็นทางการหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนาย,ยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับตําแหน่งเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สึดใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใตา้วังผลักดันนโยบายการท่องเที่ยวเมืองรองกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ได้ติดตามการดําเนินงานด่านศุลกากรเบตงเร่งสั่งแก้ไขปัญหาช่องทางเดินรถรองรับนักท่องเที่ยว ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบไร้เอกสาร <S <S ทางด่านไปตรงเนี่ยได้นําเสนอไปเป็นนวัตกรรมของเพชรสุรก,รกากรนะครับแล้วเราก็ได้รางวัลที่ที่สองมาทางกรมก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ในการที่จะพัฒนาอตอนนี้ก็ตั้งเป็นคณะทํางานนวัตกรรมครับก็มีหลายหน่วยงานที่มาร่วมพิจารณาคือหน่วยที่ดูเรื่องซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์หน่วยที่ดูเรื่องระเบียบกฎหมายนะครับ แล้วก็ด่านต่างๆที่จะเข้ามาช่วยดูพิจารณาเพื่อให้ผลักด,ดันโครงการสำหรับดุลการค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียของด่านสุลก,กากรเบตงมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากในช่วงเทศกาลและวันหยุดยาวซึ่งทางด่านสุลก,กากรเบตงเตรียมพร้อมการขยายพื้นที่เพื่อจัดทำช่องจราจร2-4จราจรเป็นการเพิ่มช่องทางสำหรับการผ่านเข้ามาของรถยนต์บรรทุกสินค้าและรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ พร้อมปรับปรุงพื้นที่เพื่อติดตั้งเครื่องช่างสำหรับช่างรถยนต์บรรทุกสินค้าขาเข้าโดยจัดให้มีลานจอดรถเพื่อจอดพักสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มาติดต่อราชการอำนวยความสะดวกการจัดสร้างห้องน้ำสำหรับบร,ริการนักท่องเที่ยวและผู้มาติดต่อราชการโดยให้ทางสำนักงานโยธาธิการจังหวัดและผังเมืองยะลาดำเนินการออกแบบเพื่อเป็นการขยายด่านศุลกากรเบตรงรองรับการเจริญเติบโตนในอนาคตแล้วพอเขาขับรถเข้ามาเนี่ยเราก็จะมี กล้อง C C T V ที่จะอ่านแผ่นป้ายทะเบียนมันก็จะดึงข้อมูลแผ่นป้ายทะเบียนนั้นก็คือจะใช้รถยนต์เนี่ยแทนใบใบกขนสินค้านะครับแล้วก็จะมีตัวสแกนใบหน้าเป็นตัวใช้แทนไลาไยลายลายเซ็นของของคนที่เข้ามาเวลาเขาเซ็นในใบขนพอระบบเช็คะะระดถูกต้องตรงตามที่เขาได้ลงทะเบียนไว้ระบบก็จะออก ออกใบขนสินค้าให้กับเขาแล้วก็ส่งไปทางเมลที่เขาได้ลงทะเบียนไว้เขาก็มีใบขนอยู่ในเมลเขาละเขาสามารถเปิดในมือมือถือของเขาได้ใช่ไหมครับแล้วไบ้กางก็จะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติเออถ้าทําแล้วทําทั่วประเทศครับ๋อทำทั่วประเทศนะ้วทำทั่วประเทศครับเพราะจริงๆแนละ้วตอนนี้เรามีกล้อง C C T V กับระบบอ่านแผ่านายทะเบียนอยู่แล้วเพียงแ,แต่มันยังไม่ซิงค์ลิงก์ก,กันกับระบบยนนานพาหนะผ่านแดนอย่างเต็มตัว แล้วกก็็เราายังขดระบบที่สแกนนใบห้าออยู่่ทีต้งคนสุลกากรเบตงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศมาเลเซียที่มีความสำคัญรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงในภูมิภาคในเรื่องของการค้าชายแดนการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างไทยและมาเลเซียรวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สําคัญของจังหวัดยะลาต่อไป ทีมข่าว NBT s บ u t h รายงานจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา